ขอบพระคุณมากๆนะคะ กับคอมเมนต์นี้ที่บอกว่ากินกาแฟเป้ยอยู่ นะคะ น้ำหนักลงไป สามกิโลใน ยี่สิบ วันกินไปเลย ต้องขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อันนี้ก็ลงจริงอะไรจริงค่ะ เพราะว่าสารสกัดของแบรนด์เราเนี่ยหน่อยจะซีเรียสแล้วก็เน้นย้ำมากๆ คือสินค้าของเราเนี่ยภายใต้ Pananchita จะต้องกินและเห็นผลลัพธ์ สารสกัดทุกตัวที่อยู่ในกาแฟและโกโก้นะคะ อย่างเช่นสารสกัดจากส้มซัตสึมะหรือส้มแมนดารินนั่นเอง คือมีผลงานวิจัยมี paper ออกมาเลยนะ ว่าถ้าเราทานปริมาณมิลลิกรัมเท่านี้เป็นระยะเวลา สามสิบ วัน ไขมันในช่องท้องจะลดลงกี่เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งเราใส่เต็ม max dose ผงชาเขียวที่มีงานวิจัยออกมาว่าตัวเนี้ยเป็นตัวช่วย burn ได้ดีมากๆ burn fat สำหรับคนที่ไม่ชอบออกกำลังกาย หรือออกกำลังกายแล้วอยากจะ burn มากกว่าเดิม ซึ่งในนี้ก็มีทั้ง L-Carnitine Tartrate และ L-Carnitine Fumarate แล้วเราก็มั่นใจว่าผลิตภัณฑ์ของเราหลายๆตัวนะคะ ตอบโจทย์ลูกค้า